ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ช่อง RC live Toy นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามา นี่เลยนะครับ หัวลากคันใหม่ของช่องผมนะครับ ก็เพิ่งได้มานะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวกันนะครับ หัวลากคันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก อ่า บอกก่อน สเปคคันนี้นะครับ เป็น หกคูณสี่นะครับ ขับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ล้อหน้าไม่ไม่ขับนะครับ แล้วก็เป็นรถของค่ายทามิยานะครับ แต่หัวเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็น เขาเรียกว่าหัวอะไรไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เพราะผมรู้จักแค่สแกนสแกนเนียเมอร์สเตทเมนต์นะครับ รู้แค่สองยี่ห้อนี้จริงๆนะครับ ไอ้ยี่ห้อนี้ผมไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ <coughs> แล้วก็คันนี้ก็ ช่วงล่างก็ทามิยาหัวลากทั่วไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มีรางใส่แบตอยู่ ใต้นี่นะครับ อ่ะ คันนี้ ชุดสีนะครับ ก็ ถือว่าก็โอเคนะครับ มีถลอกนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ มีรอยถลอกแล้วก็ อ่า นี่รอยถลอกนะครับ แล้วก็นี่เลยครับกันชนหน้าแหกหน้า หักนะครับ ผม ชนไปแล้วก็หักไปทีนึงแล้ว หยอดกาวตาช้างไม่อยู่ เดี๋ยวต้อง แกะมาทำใหม่ อันนี้หักมาไม่ใช่ว่าผมเล่นหักนะครับ คือซื้อมามันหักอยู่แล้ว ผมก็เล่นหักซ้ำไปอีกทีนึงนะครับ หยอดกาวเอาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยหาวิธีซ่อมเอา แล้วก็ คันนี้นะครับ หัวใหญ่มากๆเลยนะครับ คันนี้ เดี๋ยวผมจะมาเทียบกับสิบล้อสายไทยให้ดูนะครับ เพราะว่าที่ผมเห็นในรูปเนี่ย ก็คิดว่า มันก็คงไม่ใหญ่มากมายหรอก แต่พอมาเห็นของจริงแล้วนี่คือโคตรใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นของจริงนะครับ รถ หัวลากประเภทนี้นะครับ ว่ามันสเปคมันขนาดไหนนะครับ คือพอเห็นของจริงแล้ว หัวมันใหญ่มากเลยนะครับ ก็คันนี้นะครับ ผมได้มา พร้อมกับ หางลากนะครับ มันจะมีหางมาด้วยนะครับ นี่นะครับ หาง หางมันก็ไม่สวยอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ กลับมาที่รถดีกว่า หางเดี๋ยวผมตัดใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยว รื้อนะครับรื้อมาทำรถเล่นดีกว่า เอาคัสซีมันมาทำรถ สิบล้อเล่นอีกคันหนึ่งดิ ก็คันนี้นะครับ มีชุดไฟชุดเสียงมาให้นะครับ ครบเลยนะครับ ขาดแค่แบตอย่างเดียวนะครับ ที่ผม ได้คันนี้มานะครับ เดี๋ยว เรามาลอง ดูชุดไฟชุดเสียงกันดีกว่า อ่าครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ อันนี้ผมเสียบแบตเปิดรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า คันนี้ก็มีชุดเสียงนะครับ นี่นะครับ มีชุดไฟนะครับ ชุดไฟหน้า ชุดไฟหลังนะครับ แต่ คันนี้นะครับ ขาด ขาดอย่างเดียวคือไฟเลี้ยวนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ติดแค่นี้ก็ถือว่า ก็โอเคแล้วนะครับ อ่า คันนี้นะครับ เวลาถอยนะครับ ไฟถอย มีไฟถอยด้วยนะครับ คันยาวมากเลยนะครับ เดี๋ยวลำบากมากเลย ขอมือจับแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็ โดยรวมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมว่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่า ท่านผู้ชมชอบไหมนะครับ ว่ารถ รถสายนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ว่ามันสวยหรือเปล่านะคันนี้ นี่นะครับ โดยรวมนะครับ เดี๋ยวเรามา นี่นะครับ เอ่อ ตัด ดูนะครับ ว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับ หัว หัวคันนี้นะครับ มิดคันเลยนะครับ อันนี้ผมก็วางเท่ากันนะครับ ล้อ อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ ความยาวรถก็เท่ากันนะครับ หกสิบเซนนะครับ หัวลากจะยาวกว่าหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ หัวสายไทยก็อยู่ได้แค่ประมาณ <laughs> ฝากระโปรงครับ กินมาประมาณขนาดนี้นะครับ มันใหญ่จริงๆนะครับ สายไทยก็ว่าหัวใหญ่แล้วนะครับ มันมาเจอคันนี้นะครับ กินขาดเลยนะครับ นี่นะครับ ต่างกันเห็นๆเลยนะครับ ว่ามันใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า กระจกนะครับ ใสเลยนะครับ สะท้อนเห็น เงาเลยนะครับ อันนี้ แล้วก็มี ภายในนะครับ อ่าลืม ภายในคันนี้นะครับ <laughs> เปิดไฟได้นะครับ ผมลืมเลย อ๋อ อยู่ในกล้องแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ไฟ ไฟแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ไฟหัวเก๋ง แต่ในหัวเก๋งเนี่ยมี มีไฟอยู่นะครับ เวลาเปิดไฟเนี่ย ไฟในหัวเก๋งมันจะสว่างอยู่ นี่นะครับ โดยรวมก็ ประมาณนี้นะครับ กับสิบล้อคันใหม่ของผมนะครับ ก็เดี๋ยว ผมคิดว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะหาหางลากใหม่นะครับ หางใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าหางอันนี้ที่ได้มา มัน มันเล็กไปนะครับ มันไม่เข้ากับหัว เดี๋ยว จัดหางลากใหญ่ๆมา แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ คันนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ